ข้าวขึ้นนาปลาขึ้นเล้า ผักกะเดาเริ่มสิโป่ง อ้ายมีจุดประสงค์ว่าสิมาแต่งน้องไปคัสของอยู่บ่อนอิสได <laughs> โอ้โห ก่อข้าวแล้วนะครับ อันนี้คือ รัตนาภรณ์การเกษตรนะครับ มื้อนี้เป็นข้าวปีแรกของเพิ่นนะครับ ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับ เม็ดสวยๆ ตากใส่ฝน จักว่าจักฝน จักว่าจักแดดตินะ
สี่แดด
<laughs> เพื่อนพี่น้องครับ
สี่แดด
ข้าวรัตนาภรณ์การเกษตรนะครับ ตอนนี้ได้จักถุงแล้วพี่น้องนี่ ฮอดบ่ ฮอดบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30 กว่า เคิ่งไปไหนลุง ยังบ่ทันได้เคิ่ง แสดงว่า 70 นี่เป็นอย่างต่ำแม่นบ่ 70 นี่เป็นอย่างต่ำเลยนี่ ถุงหนึ่งได้พอ 50 โลบ่ 40 โลบ่ ถุงส่ำนี่ สูสี โอ้ แม่นบ่ เดี๋ยวยกมือก่อน โอ้ บ่แม่นดอก สอบหัวอาหารมันยกมือเดียวมันขึ้นเพิ่นเลยได้ 30 โล ฮะ
มันได้ติ 30,000 บ่แม่น
มันคือหนักแท้
มันสอบน้ำตาลเด้อันนี้ เออ บ่ฮอด เสียใจขาด บ่เกิน 30 โล
30,000 กะสอบนั้นบ่ถึง 50 มันถึง 30 โล เต็มที่ 30 โล
เออ
ถามนี่ผู้เสียขายข้าว
ผู้เสียขายข้าวติ
มันบ่ฮอด 30,000 ยังว่า
หนัก หนักเติบอยู่
3 ตันน่ะมันได้ 30,000 กว่าเด้อค่ะ ซุมื้อข้าวโลละ 13 บาทกว่าแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่ราคาข้าวมะลิ
13 กว่า ไม่จ้ะ
13 บาทกว่า
แม่น
เอา พี่น้องเกษตรกรก็ไคดอก 10 บาท เทิร์นนี่ก็ไคแน่เนาะ
พวกขายก่อนยังว่าติดหัวอยู่แท้ พวกขายที่นี่ พวกขายก่อนนี่โล 11 บาท
ครับ กำลังกรอกแห้งได้ที่แล้วครับ เม็ดอวยซวย อากาศเย็นสบายตอนนี้ ข้าวหอมมะลิอย่างดี ลมดีครับ ลมดีสุดๆ เลย เย็นจ่อยครับ มื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอปรางค์กู่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องครับ ไปอ่านคอมเมนต์แล้ว โอ้ แสดงว่าหนาวทุกพื้นที่แล้วครับตอนนี้ ครับ ที่ถามพี่น้องคลิปเมื่อเช้านี้นะครับ แสดงว่าอากาศเย็นทุกพื้นที่แล้วนะครับ มีฮอดระยองหิมะตกพะนะ <laughs> โอ้ เสี่ยอุ๋งอิ๋งปวดแล้ว มีระยองหิมะตกด้วยนะครับ หลังบ้านมีคอกงัว มีคอกไก่ครับ รัตนาภรณ์การเกษตร อุ๋งอิ๋งเด้อ บี อุ๋งอิ๋งเด้อ บ่ ลานตากข้าวอย่างดีเลยครับ แล้วป้าดาก็เก็บกวาดทำความสะอาด แปนมิลินคือเก่า เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงครับ จากนี้ไปงาน อีกจักหน่อยก็เดินทางแล้ว อู้ มีแต่อีห่อซั่นแหล้ว มื้อเช้านี่ข้อยขั่วหนูกับพระเอก ข้อยปั้นข้าวเหนียว บาดนี้ย่อยอยู่นี่ อันนี้ป้าดาโภชนา
เบิ่งแนวกิน
นี่แหละ ใครยังไม่เคยลองดูนะครับ ซื้อไข่ผำไปผัด ใส่หมูสามชั้นนะครับ มีพริก มีกระเทียม มีน้ำปลาร้านี่ใส่ได้เลยนะครับ
ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกใส่กระเทียม
แม่น
มันหอม แต่ว่าทางบ้านบ่เฮ็ดจั่งซี้เดะ ทางบ้านสิแกงใส่ใบยะนาง
บ่
บ่เทื่อหมาสิแกง
แล้วผมมักแต่ผัด
ติดใจ
แน่นอน
ใส่ผักชีจักหน่อย
อืม
อ๋อ แกงใส่ใบยะนาง
แม่น มันสิแซ่บ
แล้วก็ฝากงานพี่น้องนะครับ 30 ธันวาคมนี้นะครับ บัตรการกุศล 120 บาทนะครับ ลุ้นรางวัล พ่อเอกจัดรางวัลใหญ่ให้ รางวัลใหญ่ 10,000 บาทพุ้นนะครับพี่น้อง ทักหาพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจเลยนะครับ วันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับ โอ้ย เมื่อวานนี้เราโทรไปหาหนังนันทวัน ว่าสิฉายหนังก่อนทำการแสดง ผัดเพิ่นผัดติดงานแล้วครับ พ่อเอกว่าสิจัดนันทวันให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ มันหนักอีหลีเลยเนาะ หนักเนาะ
หนัก
เขามันหมากดีเนาะ หนักดีเนาะ เอาไว้หม่องใดลุงวะเนี่ย ข้างหลังติ
เอาไว้นี่ก่อน
โอ้
ขนปูนมันออกแล้วจั่งไว้ข้างนั้น
โอ้ หนังหอบฝันกะเร็วๆ นี้นะครับ เราจะทำการบวงสรวงเปิดกล้อง ส่วนนี้เป็นมื้อใดนะครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับ เรื่องราวสตอรี่ครับ ครอบครัวอีหล่ากับก่อนมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะได้เบิ่งในกลุ่มปิดนะครับ มีเฉพาะในกลุ่มปิดเท่านั้นนะครับ ฝากพี่น้องติดตามนำครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ